สิ่งหนึ่งที่จริงๆแล้วมีนักวิชาการจำนวนมากพูดถึงก็คือว่าบางทีความกลัวแล้วความเกลียดชังเนี่ยบางครั้งถูกเร่งด้วยสภาพเศรษฐกิจที่แย่นะคะยิ่งยิ่งเศรษฐกิจแย่ยิ่งทำให้เรามองเห็น ประชาชนหรือคนที่ไม่เหมือนเราเนี่ยเป็นศัตรูมากขึ้นแล้วก็สร้างความเกลียดชังมากขึ้นซึ่งเราเห็นในหลายๆประเทศที่มีปัญหาเรื่องผู้ลี้ภัยหรืออะไรต่างๆนานานะคะเราก็เลยอยากจะฟังต่อเนื่องว่าในเมื่อความเกลียดชังเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นและบางครั้งถูกกระตุ้นด้วยสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ดี อาจารย์วีรยุทธ์ลองนำเสนอโมเดลบางอย่างที่อาจจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยดีขึ้นแล้วอาจจะทำให้ความเกลียดชังเนื่องจากความตึงเครียดในเรื่องเศรษฐกิจน้อยลงเชิญเลยค่ะอาจารย์สิบห้านาทีค่ะ
ครับขอบคุณอาจารย์ปองขวัญ ฮัลโหลครับ ก็ขอบคุณสถาบันปรีดีพนมยงค์ด้วยนะครับเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็ในเนื่องในโอกาสวันสันติภาพไทยนะครับ ผมพยายามจะตอบโจทย์ที่อาจารย์อนุสรณ์ธรรมใจตั้งเอาไว้นะครับว่าถึงเวลาหรือยังที่เราจะทบทวนอดีต ใช้อดีตมาเพื่อจะเลือกอนาคตนะครับอย่างน้อยเรารู้สึกว่าในความเป็นเซเปียนเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ กำหนดชะตากรรมของตัวเองได้ แต่ น่าจะเริ่มต้นจากการทบทวนอดีตของเราเองก่อนนะครับถอดบทเรียนจากตัวเราเองแล้วก็อาจจะเชื่อมโยงกับเรื่องทุนนิยมโลกและทุนนิยมไทยเพราะว่ามันมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันนะครับผมคิดว่า ปัญหาหลายๆด้านที่สังคมไทยกำลังเผชิญนะครับทั้งภาษีทรัมป์หนี้ครัวเรือนสินค้านำเข้ามาตีตลาดเศรษฐกิจโตต่ำไม่มีงานทำย้ำว่าไม่ได้ทุกปัญหานะครับแต่ว่าหลายๆปัญหาเนี่ยมันเกี่ยวกับโมเดลการพัฒนาของเราเอง และอันนี้ก็จะมีผลต่อการสร้างความเหลื่อมล้ำและความรู้สึกของคนในสังคม ผมเชื่อว่าเวลาที่เศรษฐกิจดีมันเติบโตเนี่ยครับความเกลียดชัง มันจะน้อยลง เพราะว่าถ้าเศรษฐกิจดีและทุกคนมีโอกาสลืมตาอ้าปากได้เนี่ยเราจะสนใจในมิติอื่นๆแล้วก็สนใจความรุ่มรวยทางวัฒนธรรมด้วยนะครับดังนั้นผมเลยคิดว่าเรื่องโมเดลการพัฒนาเนี่ยมีความสำคัญหรือ ถ้าใครที่เป็นคนรุ่นใหม่แล้วดูซีรีส์เกาหลีเนี่ยจะเห็นว่าซีรีส์เกาหลีเนี่ยมัน สิบปีก่อนเนี่ยมันคือเรื่องหนังรักล้วนๆใช่ไหมครับอาจารย์ แต่สิบปีหลังเนี่ยเราเห็นจากความเหลื่อมล้ำและปัญหาซึ่งผมอยากจะบอกว่ามันก็มาจากโมเดลการพัฒนาของเกาหลีเช่นเดียวกันที่เขาเน้นหนุนแชโบเต็มกำลัง การหนุนแชโบเต็มกำลังโดยทิ้ง เอส เอ็ม อี ไว้ด้านเบื้องหลังและยังมีเรื่อง gender ตลอดเส้นทางการพัฒนาเนี่ยครับทำให้เป็นปัญหาตกค้างมาแม้คุณจะเศรษฐกิจคุณจะเติบโตกลายเป็นประเทศรายได้สูงก็ตามแต่มันก็จะมีสิ่งที่ตกค้าง เป็น by product หรือว่าเป็นผลข้างเคียงที่มากับโมเดลการพัฒนาที่คุณเลือกจะต่างจากไต้หวันไต้หวันตอนพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยถ้าคุณดูแค่ จี ดี พี นะครับมันจะเติบโตคู่คี่มาพร้อมกับเกาหลีเลยแต่ว่าเนื้อในมันต่างกันเพราะไต้หวันเนี่ยตั้งใจหนุน เอส เอ็ม อี ตั้งแต่แรก แต่มีปัจจัยทางการเมืองนะครับ เพราะว่ามันเป็นพรรคก๊กมินตั๋งที่อพยพแล้วก็ย้ายมาที่เกาะฟอร์โมซาแล้วก็ไม่อยากให้กลุ่มทุนเดิมเนี่ยเติบโต ก็เลยเน้นที่จะสร้างกลุ่มทุนใหม่ที่เป็นฐานทางเศรษฐกิจของตัวพรรคก๊กมินตั๋งเองด้วยนะครับ ดังนั้นประเด็นของผมก็คือ เศรษฐกิจไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลข แต่มันเป็นเรื่องว่าเราสร้างตัวเลขนั้นนะด้วยอะไร แล้วมันจะมีผลข้างเคียงทางสังคม และวัฒนธรรมตามมาด้วย ทีนี้ถ้าถามว่าของไทยเราเนี่ยพัฒนาด้วยอะไร ผมคิดว่าเราสามารถสรุปได้ว่าเราเติบโตในการเปลี่ยนจากทดแทนการนำเข้ามาเป็นผลิตเพื่อการส่งออกนะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยผลิตเพื่อทดแทนทดแทนการนำเข้าคืออะไร หมายความว่าเราอยากสร้างผู้ประกอบการในประเทศ แล้วเรายังสู้ต่างประเทศไม่ได้ก็จะมีการตั้งกำแพงภาษีไว้เป็น protectionist นะครับ เพื่ออย่างน้อยรถยนต์จากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยคุณเจอภาษี สองร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะยังไงคุณก็สู้กับรถที่ผลิตในประเทศอาจจะไม่ดี แต่อย่างน้อยราคามันสู้ได้ แล้วเราก็เติบโตมาด้วยยุคนั้นนะครับ เครื่องนุ่งสิ่งทอ เครื่องนุ่งห่ม เคมีภัณฑ์อะไรพวกนี้เราก็โตมาจากยุคทดแทนการนำเข้า จุดเปลี่ยนสำคัญมันอยู่ตอนยุคพลเอกเปรมนะครับ ที่เราเรียกกันว่ายุคโชติช่วงชัชวาลเนี่ยมันมีการลดค่าเงินครั้งหนึ่ง แล้วก็มันเกิดจากแรงพยายามผลักดันของกลุ่มผู้ประกอบการไทยและที่รู้สึกว่าตลาดภายในมันเริ่มตีบตันนะครับ แล้วเราก็เลยมีการลดค่าเงินบาททำให้สินค้าของเราที่เคยแข่งได้อยู่แล้วพอลดค่าเงินปุ๊บคุณก็ถูกลงอีกในสายตาชาวโลกนะครับ ดังนั้นตั้งแต่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เป็นต้นมา เราเข้าสู่ยุคที่เรียกว่าเป็น export led growth หรือว่าการส่งออกนำนะครับ เรียกว่า จี ดี พี ของเราเนี่ยเริ่มมาจากการส่งออกเป็นหลัก แต่มันชัดเจนขึ้นตอนหลังต้มยำกุ้ง เพราะต้มยำกุ้งเนี่ยค่าเงินมันก้าวกระโดดเลยนะครับ จาก ยี่สิบห้า บาทกลายเป็น ห้าสิบ บาท นะครับ แต่แปลว่าในสายตาของชาวโลกเนี่ยสินค้าของเราถูกลงอีก แปลว่า จี ดี พี ของเราเนี่ยกลายเป็นในสภาวะที่ต้มยำกุ้งนะครับ แล้ววิกฤตด้านอื่นๆเจอปัญหาเนี่ยกลายเป็นว่าส่งออกเป็นตัวนำ แล้วเราก็เคยชินกับสภาวะตรงนั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่ง จี ดี พี ของเราเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากการส่งออก นะครับทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยเข้าไปเชื่อมโยงกับโลกมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะหลังต้มยำกุ้ง แล้วก็กลายเป็นความเปราะบางเช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นว่าประเทศที่เรียกว่าตื่นตัวแล้วก็มีความกังวลเรื่องวิกฤตภาษีทรัมป์เยอะๆเนี่ย เวียดนามกับไทย เวียดนามเนี่ยก็พึ่งพาเศรษฐกิจโลกสูงมากนะครับ ไทยเราก็พึ่งพาเศรษฐกิจโลกมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งขาเข้าขาออกเลย ขาเข้าของเราเนี่ยเป็นจีนประมาณสินค้าจากจีนประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ขาออกเราเนี่ยส่งออกไปอเมริกาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเศรษฐกิจเราก็เลยเหมือนแขวนอยู่ท่ามกลางการค้าระหว่างจีนแล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับ ตรงนี้มันทำให้เราเคยชิน กับการเติบโตที่มีการส่งออกนำ แต่มันก็ทำให้เราเปราะบางมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวอาจจะโชว์สไลด์รูปหนึ่งที่ผมเตรียมมานะครับ เดี๋ยวจะโชว์ไม่นานนะครับ ผมอยากจะชวนทุกท่านคิดว่าคุณคิดว่าเศรษฐกิจอย่างเกาหลีเนี่ยพึ่งการส่งออกเท่าไทยไหม จีนเนี่ยพึ่งการส่งออกเท่าไทยไหม คนอาจจะรู้สึกว่าเขาส่งออกเยอะเขาเป็นประเทศที่มีบริษัทใหญ่ชั้นนำแต่ต้องบอกว่าเขาพึ่งพาการส่งออกไม่เท่าเรานะครับจีนเนี่ยพึ่งพาการส่งออกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เท่านั้นเองแต่ของไทยเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ในรูปนะครับของประเทศไทยในสีแดงนะครับหลังต้มยำกุ้งเนี่ยเรากระโดดขึ้นมาพึ่งการส่งออกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับญี่ปุ่นจีน พึ่งพาการส่งออกแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เท่านั้นเองนะครับ เราอาจจะไปคิดว่าเขาเป็นประเทศที่ส่งออกเยอะแต่กลายเป็นว่าเขาพึ่งพาเศรษฐกิจภายในสูงกว่าเราเยอะมาก แม้แต่เกาหลีนะครับ จี ดี พี ของเขาก็ไม่ได้ขึ้นกับการส่งออกเท่ากับเรานะครับจะเห็นว่าสีแดงของเราเนี่ยนำเกาหลีสีเขียวมาตลอดเลย อันนี้จะเป็นความรู้สึกที่เราอาจจะเรียกว่า counter intuitive คือเราไปคิดเองว่าประเทศอื่นๆก็น่าจะเป็นประเทศที่พึ่งการส่งออกเหมือนเราและพึ่งพากับเศรษฐกิจโลกเท่ากับเราแต่ไม่ใช่ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ถ้าเราต้องทบทวนอดีตนะครับในเชิงของโมเดลการพัฒนาซึ่งมันเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจภายในและความรู้สึกของคนภายในประเทศด้วยผมคิดว่ามันถึงเวลาที่มันต้องทบทวน ว่าถ้าเราพึ่งพาการส่งออกขนาดนี้เศรษฐกิจของเราชีวิตของคนส่วนใหญ่ไปแขวนอยู่กับต่างประเทศ เยอะขนาดนี้เราพูดถึงสัดส่วนนะครับย้ำอีกครั้งนะครับเราไม่ได้พูดถึงการปิดประเทศเราพูดถึงสัดส่วน เรื่องสัดส่วนเป็นเรื่องที่คุยยากมากในสังคมไทยคล้ายๆว่าเรื่องไหนควรจะมีโทษเท่าไหร่อย่างเงี้ยอันนี้เหมือนกันอันนี้ไม่ใช่เรื่องศูนย์กับหนึ่งนะครับแต่เป็นเรื่องสัดส่วนพอคุณพึ่งพาเศรษฐกิจภายในน้อยเนี่ยอย่างจีนเนี่ยตอนเขาเจอสงครามการค้าครั้งแรกกับทรัมป์นะครับ แล้วจีนตอนนั้นน่ะสมัย สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเขาพึ่งพาสหรัฐอเมริกาพึ่งพาสหรัฐอเมริกาเป็นตลาดส่งออกเยอะเขาตั้งโจทย์ยุทธศาสตร์ชัดเจนเลยว่าเขาต้องกระจายฐานการส่งออกใหม่ แล้วก็ทำได้นะครับแปลว่ากระจายการส่งออกไปประเทศต่างๆมากขึ้นแต่เดียวกันเศรษฐกิจภายในก็เติบโตผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ตัวแต่ว่ามันมีผลในการกำหนดว่าอ่ะคุณเรียนจบแล้วคุณจะหางานที่ไหนทำกลายเป็นว่าคุณมีทางเลือกงานดีๆเนี่ยคุณก็ต้องไปบริษัทข้ามชาติเป็นหลัก ซึ่งเป็นปัญหาหนึ่งที่เวียดนามกำลังเผชิญตอนนี้เวียดนามตอนนี้ถ้าไปดูเนื้อในจริงๆนะครับคนอาจจะเห็นแต่ตัวเลข growth แต่มันมีความเปราะบางอยู่ภายในก็คือ งานดีๆในประเทศแทบจะไม่มีบริษัทภายในของเขาเองอ่ะไม่ค่อยเติบโตเป็นธุรกิจที่เรียกว่าผูกขาดนะครับหรือว่าทำ utilities พวกน้ำไฟรัฐวิสาหกิจต่างๆถ้าคุณอยากได้งานดีๆในเวียดนามคุณต้องเดินเข้าหาบริษัทข้ามชาติเท่านั้นซัมซุงอย่างเดียวนี่ก็แสนกว่าตำแหน่งงานแล้วในประเทศเวียดนามนะครับของไทยเราเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราไม่เคยทบทวนกันจริงจัง นะครับดังนั้นผมคิดว่าผมอยากชวนคิดข้อแรกถ้ามันจะเจอสภาวะที่เราเจอวิกฤตรอบด้านขนาดนี้แล้วมีผลต่อความเหลื่อมล้ำภายในมีผลต่อวิถีชีวิตของเราอะครับเราต้องกลับมาคิดเรื่องโมเดลการพัฒนา นะครับทีนี้ผมอยากจะเติมต่อนิดนึง ว่ามันไม่ใช่ว่าเราจะต้องปิดประเทศหรือว่าหันมาพึ่งตัวเองอย่างเต็มร้อยนะครับย้ำอีกครั้งว่ามันเป็นเรื่องของสัดส่วน เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าเราหันมามองภายในประเทศอ่ะมันก็มีการผูกขาดมีทุนผูกขาดมีเสือนอนกินเช่นเดียวกัน ดังนั้นการที่จะต้องมีเศรษฐกิจภายในที่ใหญ่ขึ้นอ่ะมันก็ต้องเติมเรื่องการแข่งขันเข้าไปด้วยเช่นเดียวกัน นะครับในนโยบายผมอาจจะไม่ลงมากนะครับแต่ว่ามันก็มีวิถีทางเช่นอย่างน้อยเนี่ยเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาสภาเพิ่งผ่านงบประมาณไปประเทศของเราเนี่ยมีงบประมาณปีละ สามจุดเจ็ดแปด ล้านล้านบาทซึ่งไม่น้อยนะครับแต่ยกตัวอย่างนะครับอย่างอย่างเรื่องการแพทย์อย่างเงี้ยทุกท่านที่ใช้บริการทางการแพทย์ซึ่งเป็นหนึ่งในเรื่องที่เราดีแต่เรานำเข้าอุปกรณ์ทางการแพทย์เยอะมากปีละหลายหมื่นล้าน ถ้าเป็นประเทศอื่นเขาอยากจะพลิกการพัฒนาตรงนี้เขาจะเอาเรื่องการอุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์มาสร้าง จะไม่ใช่ตั้งโจทย์แค่ว่าเป็น wellness center wellness center เนี่ยจะจบแค่ว่าคุณเป็นผู้ให้บริการแล้วคุณก็อยู่ใน sector บริการแล้วต่างชาติก็เข้ามาแต่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างนำเข้าหมดเลยถ้าเป็นประเทศอย่างเกาหลีจีนญี่ปุ่นเนี่ยครับ ก็จะคิดถึงว่าจะทำยังไงที่จะลดการนำเข้าตรงนี้แล้วก็เพิ่มความสามารถในการผลิตเครื่องมือแพทย์ของตัวเองเข้ามาอันนี้จะเป็นการขยายเศรษฐกิจภายในลดการพึ่งพาภายนอกแต่ว่าตอบโจทย์เรื่อง aging society เรื่องอื่นไปด้วยพร้อมๆกันอันนี้เป็นขอยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะครับว่าถ้าโจทย์มันคือจะทำยังไงให้การพึ่งพาของตัวเราเองมันสูงขึ้นในขณะเดียวกันก็มีการแข่งขันอยู่ภายในไม่ใช่ว่าเป็นเสือนอนกินอุ้มกันไปมาภายในเท่านั้น แล้วก็อย่าลืมว่าตลาดตลาดส่งออกเนี่ยยังมีความสำคัญอยู่เพราะตลาดส่งออกเนี่ยจะเป็นแหล่งที่มาของนวัตกรรมนะครับโซเชียลมีเดียหรือระบบอะไรต่างๆที่เรามีที่มันก้าวหน้าเทคโนโลยีเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ด้วยการแข่งขันในระดับโลกนะครับดังนั้นโจทย์ที่อยากผมชวนคิดนะครับถ้าต้องทบทวนอดีตเพื่อไปสู่อนาคตผมอยากชวนคิดเรื่องใหญ่เรื่องของโมเดลการพัฒนานะครับในการกลับมาสัดส่วนของเราเนี่ยกลายเป็นเราประเทศเราเป็นประเทศที่พึ่งพาการส่งออกเยอะกว่าจีนอ่ะเยอะกว่าเกาหลีเยอะกว่าญี่ปุ่นเป็นไปได้ยังไงมันผมว่ามันสะท้อนความไม่สมดุลอยู่ภายในของเราสูงและทำให้เราเปราะบางในเศรษฐกิจโลกมากเกินไปนะครับทีนี้ก็ต้องมาออกแบบกันต่อว่าแล้วจะทำยังไงให้เศรษฐกิจภายในมันสมดุลแต่ก็ยังมีความการแข่งขันอยู่ด้วยในนั้นนะครับผมอาจจะทิ้งรอบแรกไว้เท่านี้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ ก็ เศรษฐกิจก็มีความเกี่ยวข้องกับการที่เราจะเข้าใจสังคมยังไงเหมือนกันนะคะใช่ไหมอย่างที่อาจารย์บอกว่าความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันก็มาพร้อมกับโมเดลการพัฒนาใช่ไหมคะแล้วในกรณีประเทศไทยโมเดลพัฒนาที่พึ่งพิงการส่งออกและบริษัทข้ามชาติขนาดนี้มันก็อาจจะนำมาสู่การที่พื้นฐานทางรากของเราอาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่าในประเทศที่อาจจะมีการพัฒนาเศรษฐกิจโดยการพึ่งพิงการเติบโตของบริษัทภายในประเทศตัวเองนะคะ
ผมอาจจะลองชวนคิดเรื่องจะทำยังไงให้ทั้งอาเซียนและระเบียบโลกมันเอื้อต่อการสร้างสันติภาพนะครับซึ่งผมคิดว่ามีข้อเสนอที่น่าสนใจอยู่สักสองข้อคือ หนึ่งโลกาภิวัตน์เนี่ย ควรจะกลับไปหาโลกาภิวัตน์แบบเก่า แต่ชาตินิยมเนี่ยควรจะกลับมองหาชาตินิยมแบบใหม่นะครับ โลกาภิวัตน์แบบเก่าเนี่ยจริงๆโลกาภิวัตน์เนี่ยมันมีหลายขั้นตอนของมันเนาะถ้ามองกลับไปตั้งแต่ยุคที่ อาจารย์ปรีดีประกาศสันติภาพนะครับผมคิดว่ายุคนั้นน่ะตั้งแต่มีเบรตตันวูดแล้วก็มีแกตเนี่ยเป็นโลกาภิวัตน์ที่ค่อนข้างยืดหยุ่น นะครับช่วงสักประมาณหนึ่งเก้าสี่ห้าจนถึงทศวรรษหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะครับก่อนที่จะเข้าสู่ยุคที่เรียกกันว่าเหมือนเสรีนิยมใหม่นะครับยุคประมาณหนึ่งเก้าสี่ห้าหลังสงครามโลกที่สองจนถึงหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เนี่ย มันเป็นโลกาภิวัตน์ที่มีความยืดหยุ่นอยู่ในตัว แกตเนี่ยเป็นกรอบการตกลงการค้ากว้างๆแต่ละประเทศยังมีโอกาสที่จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือของตัวเอง พอมันเป็น ดับเบิลยู ที โอ โดยเฉพาะหลัง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ โดยเฉพาะหลัง สองพัน เป็นต้นมาเนี่ย ดับเบิลยู ที โอ ลงมาบังคับหลายอย่าง นะครับให้ประเทศต้องถูกเรียกว่าถูกบีบให้เปิดเสรีด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราเคยมีโลกาภิวัตน์ที่มันยืดหยุ่นกว่านั้นที่แต่ละประเทศเนี่ยสามารถ เลือกเส้นทางของตัวเองได้นะครับแอฟริกาก็โตได้ดีในยุคนั้นลาตินอเมริกาก็โตคือถ้าเทียบอัตราเฉลี่ยของแต่ละประเทศทั่วโลกนะครับยุคนั้นโตดีกว่ายุคหลัง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เป็นต้นมาทั้งนั้น ดังนั้นมันไม่ถึงกับว่าจะต้องเป็นขาวกับดำคือโลกาภิวัตน์มีปัญหาแล้วจะต้องทิ้งไปเลยจริงๆอ่ะมันก็มีรูปแบบที่มันเหมาะสมให้เลือกอยู่และผมคิดว่าอาเซียนก็สามารถคิดในกรอบนั้นได้เช่นเดียวกันนะครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ยชาตินิยมเนี่ย มันจะเป็นโจทย์ว่าเราจะหาอุดมการณ์อื่นมาแทนที่หรือคุณจะ redefine คือพยายามนิยามใหม่ ให้คุณค่าเก่าเนี่ยมันสอดคล้องกับโลกและคุณค่าของมนุษย์ยุคใหม่ นะครับดังนั้นมาเลยมีข้อเสนอที่ในโลกสากลเริ่มโยนกันมาว่าเราควรจะมี liberal nationalism ได้หรือเปล่า คำที่ดูเหมือนขัดแย้งกันจริงๆแล้วมันสามารถสร้างมิติใหม่ได้ไหม นะครับเพราะว่าอย่างเฮรารียูวาเฮรารีคนเขียนเรื่องเซเปียนเนี่ยเสนอว่าถ้ายุคนี้ถ้าคุณจะเป็น nationalist ที่ดีคุณต้องเป็น globalist ไปด้วยในตัว แปลว่าคุณชื่นชมในชาติของคุณเท่าๆกับที่คุณชื่นชมในชาติอื่นได้หรือเปล่า เพราะว่าถึงที่สุดแล้วชาติก็คือการเป็นชุมชนจินตกรรมใช่ไหมครับ Imagine Community ร่วมกันแปลว่าสุดท้ายมันขึ้นกับว่าคุณอ่ะ มีอะไรร่วมกับคนอื่นในชาติคุณ มันเป็นเรื่องของพื้นที่หรือมันจะเป็นเรื่องของคุณค่าประวัติศาสตร์ที่มีร่วมกันมารวมถึงการยอมรับภายใน นะครับผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยมันมีวิวัฒนาการหลายอย่างที่ดีนะครับอย่างเรื่อง gender ผมคิดว่าในถ้าเทียบในอาเซียนในเอเชียเรามีวิวัฒนาการที่ดีกว่าชาติอื่นดีกว่าเกาหลีดีกว่าญี่ปุ่นแน่นอนนะครับดังนั้นในความเป็นคุณค่าของไทยเนี่ยมันก็สามารถเติมความหลากหลายเข้าไปได้หรือเปล่านะครับดังนั้นผมอาจจะลองโยนไว้รวมถึงอาเซียนนะถ้าเรากลับไปที่กรอบอาเซียนนะครับ ก่อนหน้านี้คุยกันเรื่องการค้าตกลงกันไม่ได้สักทีอ่ะถ้ามาเปลี่ยนมาเป็นเรื่อง cultural มากขึ้น ทำตำราเรียนในอาเซียนที่มันเป็นตำราเรียนที่มันเปิด มากกว่านี้ให้แต่ละชาติเห็นคุณค่าระหว่างกันมากกว่านี้เป็นไปได้หรือเปล่าคือเพิ่มมิติ cultural มิติวัฒนธรรมเข้าไปในอาเซียนได้ไหมอาจจะเป็นเรื่องที่คุยกันได้เร็วกว่า ฝั่งการค้าหรือเปล่าเพราะการค้านี่แข่งกันเองสูงแต่คุณค่าเนี่ยถ้าเกิดผู้นำอย่างน้อยผู้นำเห็นร่วมกันและเห็นภัยคุกคามร่วมกันก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับผมก็เลยคิดว่า ในเชิงระเบียบโลกรวมถึงบทบาทของอาเซียนเนี่ยถ้าเรามองกลับไปหา โลกาภิวัตน์แบบเก่า แต่ ช่วยกันนิยามชาตินิยมแบบใหม่ก็อาจจะเป็นทางออกในการสร้างสันติภาพยุคนี้ได้ครับ